สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่ลี ชาแนลนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พิธีการนะครับ พิธีกรรมของเผ่าส่วยเขมรนะครับ เพิ่นสิเอาร่างทรงมาครับ เอาร่างทรงนั้นมาทรง มาเข้าทรงนะครับ เรียกวิญญาณนะครับ บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ที่บ่ทันได้เฮ็ดพิธีกรรมนี้นะครับ ถึงสิตายไปแล้วก็บ่สามารถที่สิไปรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานทำบุญเอาข้าวเอาน้ำเอาอิหยังไปให้นั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันเฮ็ดพิธีกรรมนี้นะครับ หลังจากผ่านพิธีกรรมนี้ไปแล้วนะครับ ก็สิมีการทำบุญทำอิหยังไปให้ก็สิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ อันนี้คือประเพณีทางนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะครับพี่น้อง ก็คือคล้ายๆกับว่าเฮารำแม่มดนั่นแหละครับพี่น้อง ทางภาษาส่วยเพิ่นก็สิเอิ้นสะเองนะครับ แต่ว่านี่ก็บ่แม่น คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน นี่สิมีร่างทรงมาแล้วก็มาทรงแล้วก็สิมีผู้เสียชีวิตนั่นเข้ามาในร่างทรงก็ถาม ลูกหลานก็ถาม แล้วก็ผูกคอต่อแขนเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผูกคอต่อแขนให้ แล้วก็เฮ็ดพิธีกรรมพิธีการนี้ให้ แล้วก็ต่อไปก็สิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับพี่น้อง
Đang nọ bon thiện nào du ra răm.
เยอะตาย
เยอะตายเยอะ
เยอะตาย
เยอะตาย
เยอะเยอะตาย
เยอะตาย
เยอะตายเด้อ
มาเร็วๆนะไอ้หนู มาแลบ้านกันยศนางเอ้ย กันมานะ
เฮ้ยมองลิง
ไม่เอา
หมดหรอก แข็งไปหมดหรอก
แนวน้อง
อ้าว